โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่น่ารักและก็ชอบคลิปของผมด้วยนะครับ นี่ เราก็จะมาเล่น Blue Lock Rival ครับ นั่นคือรหัสนี้มันมีความพิเศษก็คือผมมี ดอลลาร์ครับ
ไปไหนมา
โอ้ย โอ้โหได้แนวหน้าด้วยเนาะ อ๋อ อะไรวะ มา ดอลลาร์ครับ ฮะ ได้ไงวะ มันได้ไงอ่ะ เมื่อกี้ เกียดได้ไงอ่ะ โอ้โน ลา ต้องให้มีสมองเล่น วี คือ แต่พี่เน็ตผมไปทีหอยพี่ คือไม่น่าใกล้เลยอย่าเพิ่งให้ผมทีสมัครเล่นพี่ก็ตึงผมเกินเบอร์เกินเบ็ด ขอบคุณครับ มาดิยิงมาดิ 3 ต่อ 1ไปไม่ได้ละ ล่างขึ้นล่างคือนี่ไง ก็กดไม่ติด นี่ครับ นี่ครับเตะ อี เออเท่ ลงแบบสดๆผมจะไม่ตัดต่อคลิปตัดต่ออะไรเลยครับ อีกสิ่งหนึ่งให้เขาในและสิ่งให้เขามาคู โอ้โห มันโอใจขออนุญาตคุณใครมีเทคนิคก็บอกมาได้นะครับเทคนิคเล่นดอลลาร์โซโล่ครับ เพื่อ ติ่งหนึ่งให้เขามองไงและติ่งหนึ่งให้เขามาคุย จะ เขาสิ่งหนึ่ง ติ่งหนึ่งให้เขาเราติ่งฮ่ากีฬา ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ไม่ได้ให้ใช้แต่ว่าไม่ใช้แต่ ไม่ใช้คือเรากับเวทแต่ผมใช้ เฮ้ยได้ไงวะมาเตรียมสอยมันเลย เพื่อนไปเอาอะไรเพื่อน เพื่อนไม่นะ ไม่นะ แต่ เติม สืบด้วยการเปิดอันตินะคะสู้ คือกีบันนี่กีบันนี่ เอาได้เลยจะเอาเท่าไหร่ล่ะ โจมิคาเอล วี วี โยกหลบซ้ายขวา จะยิงเข้าลูกเดียวไหมเนี่ย ยิงแล้วกันกันเจ๊ เป็ด สิ่งหนึ่งให้เขามาคูโอ้โอ้ไปยากจังเลย สิ่งหนึ่ง ติงให้เขา ไปเลยเอ้าได้ไง เอ๊ะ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  ติงหนึ่งให้เขามาคูโอเคถ้า จบก็จบเลย เครียดร้อนละ อือหือแซ่บ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า วิ่งไม่ วิ่งไม่ทันอีก เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ส่งเลยส่งเลย จอนลอนโซ่ส่งเลยน้อง ส่งส่งส่ง ฮะ เป็นไปบ่ได้ มันใช้ยูคุยะนั่นเหรอ ไอ้ ยูคุยะเตะตูดเตะตูด เข้าว้าย ไม่ได้ไม่ได้มันแพ้เลยว่ะ เล่นแบบคร่าวๆเล่นแบบไม่ตรงไม่ตึง เหมือนค่าก็ผมไง ซอมบี้ครับ ฮะ โนเว ไม่เอาแบบนี้แท้ นายต้องยิงเลย แบบนี้ถึงมันจะเข้า อะเฮือ พามาทางอย่างนี้ เน็ตก็โคตรกัง ถูกกังมากเลยเน็ต เรียบร้อย ได้ผมเว้ย ผมช่วยคุณเว้ย ผมช่วยคุณเว้ยดิ ผมช่วยคุณเว้ยดิ อีกเหรอ อีกจะดูสกิลสามให้น้อง สกิลน้อง ดูสิ่งที่มันทำ เฮ้ โอ้ มันต้องใช้ดอลลาร์เลย น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ส้มมันแค่ฟันเหลือง ผมก็ฟันเหลือง นี่ เหลือง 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 คือเรื่องจริงให้เขามาคุย ไม่เข้าเลย สิ่งที่เยี่ยมมากครับ ถ้ามันไม่เข้า เยี่ยมมากครับ อ้าว โอ้ ว้าว ไกลว่ะ ไกลมาก โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ หันกล้องไม่ได้ เออ ช่างมัน ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ หันแต่เพียง จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จบแต่เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ